อ๋อ เมนมา ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก อืม เข้าใจละ นี่หนูไม่ต้องตกใจนะ หนูไปร้านค้านะลูกนะ แล้วหนูก็ไปซื้อผ้าอนามัย มันจะเป็นแผ่นๆนะลูก หนูก็เปลี่ยนเนี่ยสองสามชั่วโมงเปลี่ยนทีนึง อุ้ยเรื่องจิบใจมาก ไม่ต้องร้องไห้ โอเคนะ เดี๋ยวอาทำงานก่อนนะ จ้าสวัสดีจ้า
คุยอะไรกับใครจ้าน้องมดสาธยายซะยาวยืดเชียว
หลานพี่โอ้แปลกมากเลย
เป็นไรอ่ะ
เจ็ดขวบเองอะแต่ว่าเมนมาแล้วอะพี่ตั้ม
อืม เฮ้ยเหรอ
โอ
ไม่เร็วไปหน่อยเหรอเขาว่าไม่ดีนะ
้ นั่นน่ะดิพี่นี่ไม่รู้พ่อแม่เขารู้หรือยังนะ
เออ
แล้วไม่ดีมันไม่ดียังไงพี่ตั้ม
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติน้องๆเด็กๆเนี่ยมีเมนเร็วเนี่ยเขาจะไม่สูงต่อไง
อืม โอ้ถึงว่า
อืมถึงว่าอะไรเหมือนตัวเองป่ะร้อยยี่สิบเซนถึงป่ะเนี่ย
ล่ะ นี่พี่ตั้มเกินละนี่หนูเกินกว่านั้นมานิดนึง
เอ้าเหรอ
พี่นี่อะไรอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยแปลกหรือเปล่าพี่เด็กๆเดี๋ยวนี้ปสี่ปห้านะ
อืม
ปัดแก้มทาปากเยอะแยะพี่ตั้ม
อืมไม่รู้สิพี่ตั้งว่าอย่างนั้นไม่เหมือนกันนะอย่างนั้นเขาเป็นพฤติกรรมไงอยากสวยไม่ใช่หรอกไม่เหมือนกัน
อืม หรอเถียงกันก็ไม่จบเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ตั้มคะเดี๋ยวเราให้คุณหมอสุทธิพงศ์มาเป็นคนตอบคำถามเราดีกว่าระหว่างรอคุณหมอนะคะพี่ตั้มเตรียมคำถามไปเดี๋ยวน้องจะเตรียมคำถามเพื่อหลานด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมระหว่างรอคุณหมอนะคะไปชมสกู๊ปกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องเด็กที่เป็นสาวก่อนเกินไปค่ะไปชมกันเลยค่ะ
อืม อืม ครับ โอเค อืม ไปชมกันเลยครับ
เด็กยุคใหม่โตทันใจทั้งเรื่องความสูง และอวัยวะส่วนต่างๆบนร่างกาย เด็กหญิงที่โตเป็นสาวเร็ว ขณะที่จิตใจไม่มีความพร้อม ก็อาจสับสนจนเกิดปมด้อยเพราะเพื่อนล้อ เสียสมาธิในการเรียนได้ การเป็นสาวที่เร็วเกินไปยังเสี่ยงต่อความปลอดภัยในชีวิต ยิ่งเมื่อเด็กรักสวยรักงาม เริ่มสนใจเพศตรงข้ามที่เร็วเกินไป ย่อมส่งผลกระทบต่ออนาคตและการใช้ชีวิตของเด็กโดยตรง สำหรับพ่อแม่ที่ลูกโตเป็นสาวเร็ว ควรเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง เป็นเพื่อน และพ่อแม่ที่รักลูกอย่างเข้าใจ เพียงเท่านี้ลูกๆของคุณก็จะเติบใหญ่ เป็นคนดีมีคุณภาพของสังคมค่ะ